สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมา อวดสวนหย่อมเล็กๆของบ้านสวนบ้านไร่นะคะ โอ้ยปลูกเองค่ะซื้อมาจากกรีนเฮาส์ที่ Finland ค่ะซื้อมาตอนแรกต้นเล็กๆค่ะต้นใส่กระถางต้นละ3 ยูโรค่ะมีสีม่วงแล้วก็สีชมพูอันนั้นก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะไม่รู้ชื่ออะไรนะคะเขาไม่ได้ปักชื่อไว้ค่ะก็เลยไม่รู้ค่ะ เพื่อนๆค่ะอุ้ยชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น อีกดอกหนึ่งค่ะสีแดงๆอันนี้ขอเพื่อนมาค่ะเพื่อนเขาปลูกไว้ก็เลย ไปขอเข้ามาน้อยหนึ่งมีผีเสื้อด้วยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ผีเสื้อมาจับ สวยมากค่ะอันนี้ก็สีม่วงนะคะ อันนี้เขาชื่อบลูสกายค่ะเนี่ย ต้นนี้นะคะเนี่ยต้นนี้เขาชื่อบลูสกายค่ะ อยากอวดเพื่อนๆค่ะสวนหย่อมเล็กๆปลูกเองค่ะ ส่วนอันนี้ปลูกไว้อันนี้ก็ซื้อมาค่ะนี่อันเล็กๆนี่ค่ะ ก็จะขยายเองนะคะตอนแรกก็ เล็กๆค่ะตอนแรกไม่ขยายใหญ่ขนาดนี้เขาจะขยายของเขาเองค่ะดูสิ กิ่งก้านเขาร่วงแล้วก็จะติดของเขาเองค่ะนี้ ถ้าออกดอกดอกจะเป็นสีเหลืองนะคะเนี้ยดอกเล็กๆสีเหลืองๆสวยค่ะ นั่นค่ะ อยากอวดเพื่อนๆค่ะสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ปลูกเองค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆชมเพลินๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนค่ะต้นสนเล็กๆยังไม่โตนะคะ นี่ค่ะ ให้ชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ปลูกเองค่ะคืออยากอวดเพื่อนๆค่ะอู้สวย มองเช้ามองเย็นเลยค่ะเลิกงานกลับมาก็มายืนมอง ผีเสื้อก็เกาะเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ นี่จะเป็นใบแมงลักไอ Finland ค่ะไม่ใช่ใบแมงลักบ้านเรานะคะใบแมงลัก Finland ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ต้นสนอีกชนิดหนึ่งค่ะตัวนี้เขาชื่อ นิชาดาค่ะ นิชาดา ใช่หรือเปล่าไม่รู้หรือจำผิดดูป้ายก่อน อันนี้จะเป็นขึ้นช่าย ขึ้นช่ายบ้านเราค่ะเดี๋ยวนะดูตัวนี้ก่อน ชื่ออะไรนะตัวนี้ ดานิชาค่ะ ป้าย ตัวนั้นชื่อดานิชาค่ะนี่ตัวนี้นะคะดานิชาค่ะ ตัวนี้จะเป็นขึ้นช่าย Finland จะซื้อเมล็ดมาปลูกที่ Finland คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้ชมสวนหย่อมเล็กๆของบ้านสวนบ้านไร่นะคะ เพื่อนๆ ต้นสนต้นเล็ก พอโตขึ้นเขาก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ต้นนั้นก็ประมาณ 10 กว่าปีได้แล้วมั้งคะน่ะ 10 กว่าปีได้แล้วมั้งต้นนั้นน่ะ ตั้งแต่บ้านสวนบ้านไร่ยังไม่มาอยู่อะค่ะก็ปลูกไว้ มันก็จะเป็นดาวเรือง นี่ค่ะ สวยๆนะคะ สวนหย่อมเล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่ เพิ่งปลูกปีนี้เอง ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ